สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ น้ำไอ้นี่นะครับ น้ำองุ่นนะครับ เป็น Genki นะครับ Forest นะครับ Sparkling นะครับ Water Grape Delight นะครับ เป็นเครื่องดื่มนะครับ เป็นเครื่องดื่มองุ่นนะครับทุกคน ไอ้ผมเพิ่งเคยกินครั้งแรกนะครับ เห็นมันมาจากไอ้ไอ้อะไรวะ Made in China นะครับ เป็นของประเทศจีนนะครับทุกคน มันจะมีหลายรสมากนะครับทุกคน มันมันจะมีเป็นขวดด้วยนะ แต่ที่ผมซื้อมาก็เอาเอามาแค่กระป๋องเดียวนะ เพราะว่ามันมีแค่รสเดียวนะ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยว <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินกันเลยนะครับทุกคนนะ โอเค กินกันเลยนะครับ ลองว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เปิดเลย รสชาติจะเป็นยังไงนะ ไม่เคยกิน นี่โอ้ยฟูฟู <laughs> อืม มัน มันก็คือโซดานี่เอง มี มีกลิ่นองุ่นเลยนะครับ มันคล้ายๆโซดาครับทุกคน ถ้าเอาไปผสม ผสมอย่างอื่นนี่นะ น่าจะอร่อยนะทุกคนนะ ผมคิดว่าน่าจะอร่อยนะครับทุกคน ต้องลองครับ มันต้องลองแล้วทุกคนนะ เชื่อผม <laughs> เชื่อผมไม่เชื่อผมไม่ได้นะ <laughs> ต้องไอ แบบว่าต้อง ไปหาลองซื้อมานะครับทุกคน ผมว่าอร่อยดีนะครับ มันจะมีรสพีชรสเอา รสพีชรสอะไรเยอะแยะนะครับทุกคน ที่ไปมาเดี๋ยวผมจะทิ้งรูปไว้ให้ดูข้างล่างนี้นะครับ มันจะมีหลายหลายหลายรสชาติมากเลยนะครับ แล้วมันจะเป็นมันจะมีเป็นขวดด้วยนะ วันนี้ก็มาลองกินไอ้องุ่น ครับ น้ำองุ่น เหมือนมันรสชาติคล้ายๆโซดา จางๆหน่อยอ่ะอ๋อแล้วมันก็ มีกลิ่นองุ่นนะครับ มันจะมีกลิ่นองุ่นนะครับ ถ้าเอาไปผสมเหล้าอะไรเออก็ว่ากันไปนะครับทุกคน ก็อร่อยนะครับ โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยว เราจะกินก่อนนะ เดี๋ยวกินโชว์ <laughs> กินโชว์ก่อน อืม อืม โอ้ยแก๊สขึ้นนะครับแก๊สขึ้นเลย <laughs> อืม เดี๋ยวรอบหน้าน่าจะ เอารสอื่นมาลองให้ทุกคน ได้เออ ได้รู้ว่ามันอร่อยแค่ไหนนะครับ <laughs> เออโอเคทุกคนก็ ไปลองไปลองรสรสอื่นได้นะครับ อันนี้องุ่นผมลองแล้วนะ <laughs> อยากอยากอยากก็เล่นนะโอเค โอเคนะครับเดี๋ยว ขอตัวไปกินก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวอัดอัดนานเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อเอา ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆขึ้นมานะครับก็ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ติดตามมาด้วยนะเดี๋ยวถ้าทุกคนมีเพื่อนมีพี่มีน้องนะครับ <laughs> แนะนำแนะนำผมช่องผมด้วยนะครับผมฝากช่องด้วยโอเคนะ ทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ช่วงนี้ ไม่รู้ว่าจะหาอะไรมาทำคลิปแล้วเศร้าอ่ะ <laughs> อยากอยากก็เล่นนะโอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะทุกคนนะเจอกัน เจอกันคลิปหน้า